กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้คุยกับโต๊ะนะครับ จะพาเราไปวิเคราะห์บอลกันประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยคุยกับโต๊ะนะครับ จัดมาให้ด้วยกันทั้งหมด สาม คู่นะครับ จากศึกคลับเวิลด์คัพนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเบนฟิก้าพบกับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับ ตอน ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ ฟลาเมงโก้นะครับพบกับเชลซีนะครับ เวลาตีหนึ่งนะครับ หรือว่า หนึ่งนาฬิกานะครับ และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ พบกับโบคาจูเนียร์นะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยเตะเวลา แปด นาฬิกานะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ สามคู่ที่คุยกับโต๊ะจัดมาให้แบบเน้นๆเนี่ยก่อนเราจะไปรับชมนะครับ วิเคราะห์บอลกันในค่ำคืนนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามข่าวสารดีๆจากเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกนะครับ จากศึกสโมสรโลกนะครับ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเบนฟิก้ากับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับเตะเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ ในส่วนของฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังที่ผ่านมานะครับ เบนฟิก้าเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ห้า นัดหลังเนี่ยชนะเพียงนัดเดียวเสมอ สาม นัดและแพ้ หนึ่ง นัดนะครับ ก็นัดล่าสุดนะครับ ไปสะดุดเสมอกับโบคาจูเนียร์มานะครับในศึกคลับเวิลด์คัพนะครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับ ก็ชนะ สาม นัดแพ้ สอง นัดนะครับ และนัดล่าสุดเนี่ยในศึกคลับเวิลด์คัพนะครับ ที่ตัวเองได้เล่นไปในนัดแรกเนี่ย เจอของแข็งนะครับ เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ โดนบาเยิร์นมิวนิกกดไปถึง สิบ ประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ สภาพความพร้อมนะครับ เบนฟิก้านะครับ จะหมดสิทธิ์ใช้งานโทมัส อาราโฮนะครับ อเล็กซานเดอร์บาร์ และมานูซินวาที่บาดเจ็บนะครับ รวมไปถึงอันเดียเบลอตติที่ติดโทษแบนนะครับ ด้านการจัดทัพในระบบ สี่สามสาม แนวรุกพร้อมวาง วานเจนิส พาบลิดิสนะครับ ล่าสกอร์ร่วมกับบูมาและอังเคลดิมาเรียนะครับ ส่วนทางฝั่งของโอ๊กแลนด์นะครับ สภาพทีมเนี่ยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเลยแม้แต่คนเดียว ด้านการจัดทัพในระบบ ห้าสองสาม แดนกลางมีแกนหลักที่มาริโอ อิลิส ส่วนแนวรุกปีกซ้ายขวาจะเป็นดีแลน มานิคัมนะครับ และก็เดวิดยู โดยมีกองหน้าตัวเป้าเป็นไมเออร์บีวานนะครับ ในส่วนของทรรศนะฟุตบอลนะครับ หรือว่าแฮนดิแคปเนี่ยเป็นเบนฟิก้านะครับ ต่อโอ๊กแลนด์นะครับ ห้าจุดสองห้า ตามทรรศนะฟุตบอลนะครับ คุยกับโต๊ะมองว่า เบนฟิก้านะครับเกมนัดแรกเนี่ยเกือบไปเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถแบ่งแต้มกับโบค่าด้วยการเสมอกันไปสองประตูต่อสองส่วนโอ๊กแลนด์นะครับนี่หนักเลยเพราะพวกเขาเนี่ยโดนรับน้องอย่างบาเยิร์นนะครับเล่นจัดหนักไล่ถล่มไปถึงสิบประตูต่อศูนย์แน่นอนว่าเกมนี้นะครับชื่อชั้นและศักยภาพทีมก็ยังเป็นรองอยู่เยอะ นักเตะส่วนใหญ่เป็นแบบกึ่งอาชีพ มาตรฐานและแรงสู้นักบอลอาชีพคงไม่ได้อยู่แล้ววันนี้ก็มีโอกาสที่จะโดนยิงยับเยินอีกตามเคย ถึงกำแพงจะสูงแต่ก็น่าวัดเพราะเบนฟิก้าขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเกมรุก นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยคุยกับโต๊ะก็แนะนำให้เชียร์บอลต่ออย่างเบนฟิก้า นะครับคู่ที่สอง นะครับจากศึกสโมสรโลกนะฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเป็นการพบกันระหว่างฟลามิงโกกับเชลซีนะครับคู่นี้เตะเวลาหนึ่งนาฬิกานะครับ ในส่วนของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังที่ผ่านมานะครับฟลามิงโก้นะครับก็ทำได้ดีนะห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะมาห้านัดติด นะครับและนัด ล่าสุดก็พบกับ เอเพอร์แลนด์นะครับก็ชนะมาสองประตูต่อศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่งของเชลซี นะครับห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะสี่นัดติดนะแพ้หนึ่งนัดนัดล่าสุดชนะลอสแองเจลิสไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ ในส่วนของสภาพความพร้อมนะครับระหว่างเชลซีกับฟลาเมงโก นะครับฟลาเมงโกเนี่ยทีมจากบราซิล นะครับตัวเจ็บค้างเนี่ยมีรายชื่อเดียวนะครับก็คือนิโคลัส เดเลคูสนะครับไม่น่าจะกระทบอะไรมากเพราะที่เหลือก็ยังลงสนามพร้อมผู้รักษาประตูเฝ้าเสามี อากุตินลอสซี่นะครับกองหลังเองเนี่ยก็มีเลโอออติสนะครับยืนเซนเตอร์คู่กับเลโอ เปไรล่านะครับเกมรุกนะครับดูมี playmaker ทำเกมอย่าง จอร์เจียนเดอา รัตกาเอเต้นะครับกับหน้าเป้าลงยิงจัดวางด้วยเปโด กินยาเม่นะครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีนะครับ ทีมจากพรีเมียร์ลีกพอๆกันเนี่ยขาดรายชื่อเดียวเกมนี้เนี่ยตัวเจ็บในลิสต์กองหลังคือ เวลลี่โฟฟาน่านะครับนอกนั้นก็ยังพร้อมบางตำแหน่งก็ปรับนิดหน่อยแค่นั้นนายด่านเฝ้าเสามีฟิลิปยอร์เกนเซ่นนะครับกองหลังเนี่ย เทเวอร์ซาโลบา นะครับ ยืนเซนเตอร์แบ็กนะครับคู่กับเบอร์นัวบาเดียซิล ตัวรุกจัดจ้านทั้งเปโดเนโต้นะครับโคพาเมอร์โนนี่ มาดูเอเก้นะครับกับกองหน้า เป้าลงยิงคือนิโคลัสแจ็คสัน นะครับในส่วนของแฮนดิแคปและทรรศนะฟุตบอลนะครับเชลซีเนี่ยต่อฟลาเมงโก้นะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับตามทรรศนะฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะเนี่ยมองว่าบอลสโมสรโลกคู่นี้นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับฟลาเมงโก้เนี่ย ห้าเกมหลังก็ยังชนะรวดมาผลงานแลดูไม่ธรรมดาอยู่ ทีมจากบราซิลนะครับ เข้มข้นแน่นอนนะครับการดวลกันในครั้งนี้เนี่ยเชลซีจากเกาะอังกฤษนะห้าเกมหลังห้าเกมหลังนะครับ ฟอร์มก็ยังแกร่งนะครับชนะสี่แพ้หนึ่ง head to head สองทีมก็ยังไม่เคยดวลกันมาก่อนแฮนดิแคปเปิดมานั้นนะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกเป็นคนเปิดต่อน่าจะดวลกันได้สนุกเลยนะครับสำหรับสองทีมนี้มองแล้วก็เชียร์สิงห์บลูพอไหว รวมๆแล้วยังดีกว่าหน่อย ก็เลยมีลุ้นยิงเฉือนๆไปนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยคุยกับโต๊ะก็แนะนำเป็นบอลต่ออย่างเชลซี นะครับ และคู่สุดท้ายนะครับจากศึกสโมสรโลกนะฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นบาเยิร์นมิวนิกพบกับโบคาจูเนียร์ เตะเวลา แปดนาฬิกา นะครับในส่วนของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังที่ผ่านมานะบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับและเป็นการชนะมาสามนัดติดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเจอกับโอ๊กแลนด์ซิตี้ไปนะครับถล่มไปถึงสิบประตูต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งของโบคาจูเนียร์นะครับห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยเสมอสามแพ้สอง นะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเจอกับเบนฟิก้าก็เจ้าๆกันไปที่สกอร์สองประตูต่อสอง นะครับ ในส่วน ของความพร้อมก่อนเล่นนะครับ คอมปานีมีขุมกำลังพร้อมใช้งานในเกมนี้เนี่ยอาจมีการหมุนเวียนผู้เล่นเพื่อรักษาความสดของทีมนะครับ โดยโจนาธานทานะครับแข้งใหม่ที่เพิ่งย้ายมาช่วงซัมเมอร์นะครับได้ลงประเดิมสนามอย่างเป็นทางการแล้วขณะที่ทอมบิชอป นะครับอีกหนึ่งนักเตะยังไม่ได้ลงเล่นและเป็นเพียงตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้การ การจัดทัพจามานมูเซล่านะครับที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นด้วยการทำแฮตทริกในครึ่งหลังน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงร่วมกับแฮร์รี่เคน ที่ยิงไม่ได้ในเกมที่ผ่านมากองกลางอย่างโจชัวกิมมิดนะครับยังเป็นหัวใจเดินเกมตรงกลาง นะครับขณะเดียวกันโบคาจูเนียร์นะครับจำเป็นต้องปรับแนวรับเนื่องจากนิโคลัสฟิลเกาเซนเตอร์แบ็กรับใบแดงในเกมพบกับเบนฟิก้าและขาดความ และการขาดหายไปของเขาอาจทำให้ไอตันคอสตาและมาร์กอสโลโฮนะครับได้ลงจับคู่กันในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ ส่วนอันเดเอเรล่านะครับกองกลางที่โดนเปลี่ยนตัวออกจากอาการบาดเจ็บในเกมเดียวกันและยังถูกไล่ออกจากมานั่งสำรองหลังจากนั้นคาดว่าลุสโซ กุนซือของทีมจะเลือกใช้โทมัส เบลมอนเต้นะครับและโรดริโก บัตตาเกีย ลงลงประสานงานร่วมกันในแดนกลาง ส่วนในแนวรุกนะครับมีเอเซเกล เซบายอสนะครับน่าจะได้ลงล่าตาข่ายเนื่องจากมิเกลเมเลนเตล กองหน้าตัวหลักมีอาการบาดเจ็บจากเกมกับเบนฟิก้าเช่นกัน นะครับในส่วนของแฮนดิแคปและทรรศนะฟุตบอลนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกต่อ โบคาจูเนียร์เนี่ย หนึ่งจุดห้า นะครับ ตามทรรศนะฟุตบอลนะครับ คุยกับโต๊ะมองว่า โบคาจูเนียร์เนี่ยเสียกำลังสำคัญไปหลายรายในเกมเดือดกับเบนฟิก้านะครับ ต่างกับบาเยิร์นที่ชิวๆกดยับกับโอ๊กแลนด์ซิตี้ สิบประตูต่อศูนย์ เกมนี้อาจจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่ง แต่โดยรวมนะครับน่าจะยกชุดเดิมมาหมดนั่นหมายความว่าเกมน่าจะดุดันอีกครั้ง มาตรฐานผู้เล่นเสือใต้ดีกว่าโบคา มากกว่า อีกทั้งยังเล่นค่อนข้างสบายไม่กดดันนะครับ นัดนี้ยังมั่นใจในลูกทีมของคอมปานี จะเดินหน้าเก็บสามแต้มได้อีกครั้งนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยคุยกับโต๊ะก็แนะนำให้เชียร์บอลต่ออย่างบาเยิร์นมิวนิก นะครับ และสำหรับค่ำคืนนี้นะครับในช่วงสรุปแนวทางฟุตบอลนะครับคุยกับโต๊ะประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สามคู่นะครับมีเบนฟิก้าพบกับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะครับฟลาเมงโกพบกับเชลซีบาเยิร์นมิวนิกพบกับโบคาจูเนียร์ สามคู่ที่ให้ไปสำหรับคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้เนี่ยก็จะมีต่อเบนฟิก้านะครับแฮนดิแคป ห้าจุดสองห้า ต่อเชลซี ศูนย์จุดสองห้า และต่อบาเยิร์นมิวนิกนะครับแฮนดิแคป หนึ่งจุดห้า นะครับทั้งสามคู่เนี่ย เน้นๆให้เลยก็จะเป็นคู่ต่อบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมคิดว่าน่าจะชนะโบคาจูเนียร์ ไปได้ด้วยสกอร์เนี่ยน่าจะมีต่ำๆคือสามลูกนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ก่อนเราจะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยและอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆที่คุยกับโต๊ะจัดไว้ให้ด้วยนะครับยังไงค่ำคืนนี้เนี่ยคุยกับโต๊ะก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ